สวัสดีครับ ผมอีทนะครับ วันนี้ก็ มีเรื่องหลายเรื่องที่เราจะมา พูดนะครับ เรื่องแรกที่ผมสัญญาไว้ก็คือต้นไม้ หก ตั้งแต่ป.3 ตอนนี้นะครับ ไม่เหลือซากครับเหลือแต่ดินก้อนนี้ก้อนแค่นี้ฮะ อันนี้คือข่าวแรก ข่าวอันนี้นะครับเราจะมาอธิบายแบบเจาะลึกขั้นเทพกับ ประเทศกว่าจะมาเป็นประเทศไทยได้เป็นยังไงนะ ช่วงแรก ตัดก่อนได้ก่อนสุโขทัยออกไปเลยนะฮะเราจะเข้าสู่ก่อนนะครับก็คือยุคของลิงการพัฒนาเป็นคนสองขาเงี้ยนะครับ รู้จักการล่าสัตว์ก็จะมียุคหิน ยุคทองนะครับยุคเหล็ก แร่ดีบุกอะไรประมาณนี้ครับนะ ถ้าไปมาครับก็ยังไม่มีพศคศเลยนะครับแล้วก็จะมี พระพุทธเจ้านะครับที่ปรินิพพานนะครับก็ เป็นพุทธศักราชแล้วก็พระเยซูถือไม้กางเขนเงี้ย นะถือไม้กางเขนเงี้ยนะถือไม้กางเขนเงี้ยนะพื้นเนี่ยมันติดนะฮะก็ขออภัยด้วย นะ ก็ถามจริงว่า พระเยซูมันมาได้ยังไงก็มาจากนี้แหละครับกางไม้กางเขนแล้วก็ตายอยู่งั้นนะฮะ นะก็ สุดยอดนะครับก็มาเป็นคศ1ไปไปมามาครับ ไม่มีอะไรครับไป เลื่อนไป จนมาถึงก่อนสุโขทัยเนี่ยก็จะมีสงครามนะครับ มีแคว้นหลายแคว้นนะ ถ้าใครเรียนม.1 จะรู้แต่ผมอยู่ม.3 แล้วผมจะลืมหรือเปล่านะครับก็มาเล่าให้ฟัง นะ ก็ พัฒนาการเนี่ยของแคว้นแต่ละแคว้น แล้วมันมีช่วงหนึ่งแคว้นหลายแคว้นมาอยู่รวมกันจึงได้ เป็นเมืองกรุงสุโขทัยมีพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะครับกษัตริย์มีทั้งหมด6พระองค์นะ ไม่6หรือ9อ่ะ คิดก่อน อ๋อ6 6แม่ หมออันนี้เรื่องราวของม.2นะ ถ้าพระเก้าพระองค์ก็ขออภัยด้วยว่า6แหละที่ผมเรียนมานะม.1ก็เรียนม.2ก็เรียนตายม.3นี่เรียนรัตนโกสินทร์อันนี้ยังไม่พูดนะ ก็มีการสู้รบกันหลายครั้งนะ ถ้าเป็นกรุงสุโขทัยส่วนใหญ่จะเป็นแคว้นเพื่อนบ้านมาสู้รบกัน นะครับ แล้วก็ ไปมาครับเมืองอยุธยารุ่งเรืองจนสุโขทัยเสื่อมอำนาจลงและ ตกลงข้อสนธิสัญญาครับ ไปครับ อยู่ร่วมกันครับเป็นเมืองกรุงศรีอยุธยานะครับ จะมีต้นกลางปลาย ช่วงต้นนี้ผมไม่รู้นะเขา เวลาสอนนะเขาไม่ได้บอกว่า ไม่ได้บอกนะครับ แต่ช่วงสมัยต้นเนี่ย จะเป็นการ บอกเลยว่า ก็สู้รบกับพม่านะครับหลายครั้งอยู่ประมาณไม่ถึง5ครั้ง มาช่วงกลาง ตอนกลางนะครับสมัยสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยก็มีอะไรวะ <laughs> มีการเจริญค้าขายกันนะครับนะถ้าดูบุพเพสันนิวาสจะรู้เรื่องเลยนะฮะถ้าใครไม่ดูแสดงว่า ไม่รู้เรื่องโอเคต่อครับ นะครับมาก็ สงครามตอนปลายเนี่ย ก็พระเจ้าอะไรสักอย่างจำไม่ชื่อไม่ได้ฮะชื่อมีตั้ง33พระองค์นะ ถ้าใครม.2ต้องจำนะฮะเพราะว่า ถ้าใครอยู่ม.2นะเกรดจะตกทุกคนผมบอกเลยการันตีประมาณ 99.99% นะฮะเหมือนแล้วว่า <laughs> สบู่อะไรก็ไม่รู้แบ็คอะไรนะ นะ สุดยอดนะครับ ก็สู้กันนะมันมีก็ เมื่อกรุงศรีอยุธยาแตกทั้งหมดสองครั้ง เห็นไหม2ครั้ง ครั้งแรกเนี่ยจะอยู่ตอนประมาณตอนกลาง ครั้งที่2เนี่ยจะอยู่ตอนนี้นะฮะ2310นะ จำไม่ผิดแหละ นะ ครั้งแรกเนี่ยน่าจะเป็นตรงที่ว่า มันน่าจะ สู้ไปสู้มาบ้านเรือนเสียหายนะครับแล้วก็มาซ่อมแซมใหม่ ส่วนอันที่2ดุเดือดนะครับ น่าจะมีรวมกันนะเป็นมือไอ้นี่เลย พม่านะฮะก็ อาจารย์ที่สอนนะฮะเขาเล่าช่วงนั้นว่ามีกำแพง นะครับ คนก็อยู่อย่างนี้เป็นป้อมอะไรประมาณนะครับ นะ อันนี้อยู่ไทยตรงนู้นพม่าแล้ว สิ่งที่สำคัญคืออะไรครับ ไม่รู้ใช่ไหมฮะก็คือตรงเนี้ยพังหมด ถ้าสมมติน่ะตรงเนี้ยสู้รบหมดแล้วไม่ใช่กองทัพเนี้ยมันมาเสริมเข้ามาอีกครับทำให้กรุงศรีอยุธยาแตกครับ เสียงรถอีกแก นะ ขนาดบ้านผมอยู่ในซอยทำไมเป็นเสียงรถนะก็ขออภัยด้วยต่อมาครับธนบุรี โอ้ย นะ ก็ธนบุรีเนี่ยถ้าจริงๆแล้ว มีพระเจ้าตากสินนะอยู่ได้ของราชถึง15 ปี แล้วมี เพื่อนนะครับที่เป็น พระมหากษัตริย์ศึกครึ่งทองราชเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ผสมกษัตริย์ นะร11นะครับ ถ้าใครผมบอกเลยนะ จำ10ราชการไม่ได้ ก็ยังมีโอกาสไอ้นี่อยู่นะ มีโอกาสความจำสั้นนะ ร1พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าพระบาทร2พุทธเลิศนภาลัยร3พระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวร4พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวร5จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวร6มงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวร7ปกเกล้าเจ้าอยู่หัวร8อนันทมหิดล ร9ภูมิพลอดุลยเดชร10วชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่ผมเล่ามาตั้งแต่ ยุคหินยุคอะไรก็ยังไม่มีพัฒนาการเลยนะตั้งแต่สุโขทัยจะมีด้าน อะไรวะสุโขทัยจะมี สังคมเศรษฐกิจนะครับอยุธยาก็มีสังคมเศรษฐกิจ แล้วก็ เครื่องสังคโลกนะอะไรต่างๆนะครับตำราอะไรอย่างนี้นะครับอาวุธทำไมถ้าเป็นหลักสูตรต้องมีอาวุธนะแต่ผมไม่รู้ นะครับ ธนบุรีครับ ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกครับนอกจากเหมือนอยุธยานะครับเพราะว่า เป็นการช่วยเปลี่ยนแปลง แต่ถ้ารัตนโกสินทร์จะเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ ทั้งในเรื่องของ การ ขวัญที่โดนดุเด้าว่าชนป่าเถื่อนสนธิสัญญาบาวลิ่งนะร.4เนี่ย ก็สามารถใส่เสื้อยุมตันตะวันตก นะ ถ้าเป็นร.1ต้นราชการต้นเนี่ย ก็คือ ร.ต้นก็คือราชการเนี่ย ก็ยังตกแต่งวรรณคดีอยู่อะนะประมาณนั้นนะครับ ส่วน การปฏิรูปให้ทันสมัยยิ่งขึ้นร.4 5 6 7ใช่4 5 6 7ก็จะมีการปรับ ระบบสมบูรณาญาสิทธิเป็นประชาธิปไตยนะครับนะร.7นะครับนะก็ ทั้งหมดเนี่ยที่ผมเล่ามานะครับร.1ถึงร.10คนที่ครองราชย์เยอะที่สุดคืออนันทมิตรภูมิพลนะ อดุลยเดชนะครับนะก็ช่วงก็บอกว่า ทรงของราชย์มา70 ปีมีโครงการพระราชดำริมากมายร.8ไม่ค่อยมีความสำคัญนะครับสวรรคตด้วยโรคมะเร็งนะครับไม่ก็วัณโรค2อย่างที่ผมไปรู้มานะครับ ส่วนร.10เนี่ยอย่าพูดถึงครับ จะอยู่ถึงไหนเดี๋ยวก็มาคุยกันใหม่นะครับเพราะว่า บางคนเนี่ยถึงกับไม่ชอบนะครับมีเมียหลายคนในประมาณนี้นะก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะ สมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือการชุมนุมประท้วง นะ สังคมเศรษฐกิจ การรัฐประหารกันเอง รัฐบาลกับชุมชนล่าสุดก็มีคณะราษฎรเนี่ย นะ ก็ทำให้ประเทศไทยสามารถเศรษฐกิจต่ำและยังมีโควิดอีกเนี่ย โควิดยังไม่หายนะ ใครจะบ้าเอาโควิดหายไปแล้วไม่ใช่นะฮะ ก็ สัปดาห์นี้ใกล้ๆแล้วเนี่ยผมจะสอบปลายภาคนะครับคลิปนี้ลงวันอาทิตย์ที่1ต้นเดือน นะครับจะลงอังคารกับพฤหัสนะครับหลังจากนั้นไปก็ลงตามเดิมนะครับ แล้วไปถึง13 14 15นะครับ จะ ไปเข้าค่ายซึ่งปีสุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็คือเราจะทำคอนเทนต์ ประสบการณ์เข้าค่ายนะครับ แล้วก็จะไม่แจกบัตรเกณฑ์ ในปีนี้ปีหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ